สวัสดีครับพบผม kruaek นะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube kruaek เลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่อัดไว้นะครับก่อนที่จะทำการ ก่อนที่จะสัปดาห์นี้ครูเอกมี เดินทางนะครับไปทำนายนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็พิจิตรนะเพชรบูรณ์นี่แน่ๆวันที่27นะครับแต่พิจิตรนี่ไม่แน่ใจ ว่าที่ไหนนะ ก็ คลิปนี้จะ น่า จะลงในวันที่26นะครับลงในวันที่26เช้า ช่วงเย็นๆนะครับของทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะแล้วก็ทาง Channel YouTube นี่เป็นเช้าวันที่ผม ทำการทำนายอยู่ที่เพชรบูรณ์เลยนะครับก็เป็นการอัดคลิปทิ้งไว้ก่อนนะ ก็ต้องเข้าใจนะครูเอกเดินสายนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับก็ไม่ได้ไลฟ์สดยาวตั้งแต่วันที่26 27 28นะครับแล้วอาจจะถึงวันที่29เลยเพราะว่า ทำไว้ได้เดินทางวัน29นี้เดินทางกลับนะครับอ่ะโอเคนะครับ เพราะว่าแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าทางชั้นเรียนไม่ได้ไลฟ์สดนะมันจะเด้งขึ้นมาเฉยๆนะอาจจะไม่ได้ตอบระหว่างคุยรีวิวนะครับผมโอเคนะครับวันนี้นะครับเป็นกลุ่มเลขนะครับ5594 5594นะครับครูเอกตั้งชื่อไว้ว่า คิดไวแล้วจัดการ หลังๆเนี่ยชื่อมันจะตั้งยากแล้วล่ะเพราะมันเดี๋ยวมันจะซ้ำกันมันมีความคล้ายคลึงกันก็พยายามบิดคำไปนิดๆหน่อยๆนะคือเพื่อให้มันแบบเอ๊ะโอเคมาจากนี่ไปนี่มาจากนี่ไปนี่นะกลุ่มนี้ค่อนข้างจะ คิดยากนิดนึง นะครับเพราะมันต้องมานั่งฟังอธิบายไงบางทีหัวข้อขึ้นไปอาจจะไม่ตรงโดนใจนะครับแต่ว่าถ้าฟังอธิบายในรีวิวมันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคมาเข้าสู่การรีวิวกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ลงท้ายนะครับไม่ใช่สิพูดถึงที่มาที่ไปก่อนบอลจะลงท้ายก่อนเลยนะครับพูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่เกิดจากเลขคู่3ตัวนะครับก็คือ คู่55คู่59แล้วก็คู่49นะครับทั้ง3คู่เนี่ยทำรีวิวไปแล้วสามารถกลับไปดูเป็นพื้นฐานได้นะครับแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มเลข3ตัวก็ได้เป็น559 955แล้วก็594 495นะทั้ง3กลุ่มไอ้ทั้ง2กลุ่มเนี่ย ก็ทำไปแล้วเช่นเดียวกันกลับไปชมได้นะครับผม มาถึงเลขกลุ่มของเรากัน5594นะครับเลขกลุ่ม4ตัวนะครับ ขอมองเป็น4ตัวท้ายก่อนซึ่งเป็นที่มาของคำของ ชื่อที่เอามารีวิวนะครับ5594เนาะ คิดไวให้จัดการนะครับ ช่วงนี้ก็มีลูกศิษย์นะครับมาสอบถามต่อเนื่องหลังจากเรียนไปจบแล้วก็มีหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาก็ได้อธิบายเยอะหน่อยเรื่องว่าไอ้หัวไวความคิดไวเนี่ยส่วนใหญ่เลขไหนจะเด่นๆในมุมมองครูเอกนะก็มีอยู่3เลขด้วยกันนะครับก็คือมี0ไอ้0นี่ตัดออกไปได้เลยเพราะว่ามันไวสุดแล้วนะครับแล้วก็บางทีก็ช้าสุด <laughs> แล้วแต่นะครับคำอธิบายอยู่ในชั้นเรียนนะ มี0นะมี4แล้วก็มี9นะครับไอ้หัวไวๆเนี่ยนะครับส่วนการตัดสินใจเด็ดขาดหรืออะไรพวกนี้ก็จะไปอีกแนวหนึ่งแต่นี่คือความไวในความคิดนะครับก็จะไวที่สุดประมาณนี้ไล่ๆกัน9กับ4เนี่ยไล่ๆกัน นะครับแต่ถ้า9เนี่ยจะไปเชิงแบบว่าคิดใหม่ทำใหม่อะไรพวกนี้ซ้ำแต่ว่าถ้าเป็น4นี่คือประมาณว่ามีปัญหามีอะไรเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ชอบไปแสวงหาคำตอบ ชอบแบบเฮ้ยจะทำยังไงดีกับเรื่องนี้นี่นี่นี่นะครับจะต่างจาก9นิดนึงตรงที่ว่าเวลาเจออะไรปุ๊บเขาจะพยายามคิดให้เร็ว เพื่อที่จะ เอาไปซึ่งคำตอบต่างๆของตัวเองนะครับนี่คือ4ท้ายนะข้อดีจะเป็นประมาณนี้แต่ข้อด้อยคือ อย่างแรกคือเขาเป็นคนที่อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ เขาจะแบบคิดตลอด แต่ไม่ได้คิดแบบเครียดแบบเลข7นะครับจะคิดตลอดว่าจะต้องทำนู่นทำนี่บางคนก็เวลามี4ท้ายจะมีอาการแบบว่า คิดอย่างแล้วยังไม่ทันจบก็ไปคิดอีกอย่างหนึ่งหรือบางทีคิดเสร็จปุ๊บคิดต่อเลยอะไรประมาณนี้จะเป็นคนที่แบบเบลอๆนิดนึงนะครับ <laughs> ล่องๆลอยๆนิดนึงนะครับสำหรับคนสี่ท้ายเนาะ คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าเขาเป็นคนคิดอยู่ตลอด เวลาเจออะไรซ้ำๆอ่ะ เขาจะไม่ค่อยชอบไง เวลาทำอะไรซ้ำแล้วซ้ำอีกคือมันคิดมันได้อยู่แล้วอะไรนี่คือเป็นคน มันดีในด้อยอ่ะมันชอบหาอะไรทำไปเรื่อยนะครับคิดไปเรื่อยแต่ข้อด้อยอีกเรื่องนึงคือบางทีมันก็คิดแล้วมันไม่จบสักที นึกออกใช่ไหมมันก็คิดต่อไปเรื่อยๆก็ระวังการฟุ้งซ่านอยู่พอสมควรสำหรับสี่ท้ายนะครับแต่ข้อดีคือมันก็ คิดตลอดอะนะครับไม่ได้ปิดกั้นอะไรตัวเองเท่าไหร่ ตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลข9คราวนี้ ยิ่งไวเลยเมื่อกี้ผมบอกแล้วเลขที่มันเร็วไวหัวไวมันจะเป็น4กับ9ใช่ไหมนี่เขาคู่กันเลย นะครับก็พอ9มาตำแหน่งต่อมาคือสิ่งที่เขาคิดแล้วเขามักจะมองว่าเอ้ยมันจะเอาไปใช้ยังไงดีมันต้องทำยังไงดีนู่นนี่นั่นคือในหัวนี่ไบรท์มากถ้าเป็นนักเรียนก็ประมาณพวกแบบตอบทำข้อสอบเร็วอ่ะ เห็นปุ๊บตึ๊ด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 เช่นแต่คือถ้าไม่ใช่ว่า94เราจะคิดแบบคิดถูกนะ คิดถูกไปซะทุกเรื่องนะครับไม่ใช่นะครับคือต้องตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นก่อนในการคิดในการสมมติเป็นนักเรียนเงี้ยสมมติมี94ท้ายใช่ไหมคือคุณต้องอ่านหนังสือเต็มที่อ่ะ พอคุณอ่านหนังสือเต็มที่ปุ๊บถ้าคุณมีแนวคิดแบบ94นะก็จะประมาณว่า คุณจะไปนึกในหัวว่าเอ้ยที่อ่านไปอันไหนเอามาจากอันไหนจะเร็วไงนึกออกใช่ไหมครับ มันก็ต้องเตรียมตัวก่อนเนาะถึงจะดีนะแต่นี่คิดไวมากว่าจะต้องใช้ยังไงปุ๊บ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  คิดเร็วนะครับ คิดเร็วมากแต่จุดเด่นของกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่การคิดเร็วคิดเร็วโอเคมันโอเคดีอยู่แล้วล่ะแต่ข้อด้อยอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้แหละครับมันอาจจะแบบคิดเยอะคิดฟุ้งซ่านอะไรบ้างนะครับ ข้อดีคือตำแหน่งในการถ่ายทอดเขาเป็นเลข5ถ่ายทอดไอเดียที่เอาไปใช้เป็นเลข5เขาจะค่อนข้างแบบว่าไอ้ที่คิดเร็วๆเนี่ย มันจะไปทำยังไงดี มันจะมีลำดับอยู่นะครับคิดปุ๊บออกปั๊บ หาช่องทางว่าจะไปใช้ไง จะเอาไปทำไงดี มันจะมาช้าตรงนี้แหละ ถามว่าคิดเร็วแต่การกระทำหรือการจะนำไปใช้ช้าก็เหมือนกับแบบคิดมาไว้แล้วมารวมกันไว้เป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะโชคดีที่เป็นตรงนี้นะครับ และลำดับต่อไปข้างหน้าอีกก็ยังเป็น5อีกก็คือวิธีการเอาไอแนวคิดไปใช้เนี่ยลำดับคือเขาเลยกลายเป็นคนที่ถึงจะคิดเร็วไงก็ตามแต่เวลาเขาทำอ่ะเขาไม่ได้รีบไง คิดไว้เยอะๆแล้วมาจัดลำดับไว้ว่าจะต้อง ทำยังไงกับมันบ้าง นะครับ ก็คือประมาณนี่แหละ คิดแล้วค่อยมาจัดการ คิดแล้วค่อยมาจัดการ ผมว่าเหมาะกับนักเรียนน่ะนักเรียนหรือนักวิชาการต่างๆที่มันต้องคิดตลอดเวลามันต้องแบบมีเรื่องมาปุ๊บมันต้องหาคำตอบอยู่ตลอดเวลาแต่เวลาที่จะไปลงมือทำจริงๆอ่ะ มันก็ควรจะทำอะไรให้มันดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นขั้นเป็นตอน นึกออกไหมครับมันก็เลยกลายเป็นนักผมมองว่าเป็นยอดนักคิดคนหนึ่งเลยนะ ที่แบบพร้อมที่จะให้คำตอบผู้คนหรือว่าเอาคำตอบที่ตัวเองมีเอาไปใช้ ให้เป็นระบบ นะครับก็มันก็เลยเหมาะเลขประมาณนี้ก็เลยเหมาะกับลักษณะของคนที่มีแนวคิดแบบการจัดการต่างๆอะไรพวกนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะ นี่คือด้านหลัง แล้วแต่ข้อเด่นข้อด้อยก็จะต่างกันไปนะครับแต่แน่นอนคิดตลอดเวลาแต่ไม่ได้เชิงเครียดนะไม่ได้เชิงเครียดก็ถือว่าโอเคนะครับก็ลองดูว่าแนวทาง แบบนี้เราชอบหรือเปล่านะครับนี่คือด้านท้ายส่วนด้านหน้าครับด้านหน้าบุคลิกภายนอกคนเห็นปุ๊บก็จะเป็นคนซื่อๆนิ่งๆ ขยับตัวน้อยนะครับวางตัวดีนะครับวางตัวดีแบบไม่ได้สุงสิงอะไรกับใครเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ที่ เราเข้าไปคุยหรือเข้าไปสื่อสารไปติดต่ออะไรของเขาแล้วเนี่ย <coughs> เขาเป็นคนที่พูดจาเร็วพูดจาแล้วแบบ สื่อสารมาปุ๊บบางทีเห็นข้างนอกแบบเฮ้ยนิ่งๆไม่มีอะไร อันนี้คือสีตัวหน้านะครับ5594ข้างหน้า นิ่งๆแบบ น่าจะ เห็นเหมือนเนิร์ดออกเนิร์ดออกแบบ มีภูมิหน่อยๆอะไรเงี้ย น่าจะค่อยพูดค่อยจะไม่ใช่เลยพอเมื่อไหร่อย่าเปิดโอกาสเข้าไปคุยเปิดปุ๊บ ติดปั๊บ พูดยาวเลยเนี่ย <laughs> สื่อสารกันเต็มที่เร็วด้วยนะตรงนี้ต้องคงปรับให้ ถ้าปรับให้ช้าลงได้ก็โอเค มันก็จะดูแบบ <coughs> เหมือนนักวิชาการมีหลักมีเกณฑ์ ประมาณนี้ซึ่ง <coughs> ขออภัยครับ ซึ่งลักษณะประมาณเนี้ย ผมเห็นเยอะนะในนักวิชาการเหมือนแบบว่าข้างนอกแบบวางตัวแบบนิ่งๆไม่อะไรแต่พอแบบ เหมือนแบบอยากจะถ่ายทอดด้วยประมาณนี้ นะครับบุคลิกก็ออกทรงคนเงียบๆแต่อย่าให้ เงียบๆฟาดเรียบอะนึกออกไหมประมาณเนี้ย อย่าทักแล้วกันบางทีเพื่อนถ้าเราเห็นทรงแบบนี้บุคลิกแบบนี้ข้างหน้าทรงแบบเฮ้ย ถ้าเกิดว่าใครอ่ะโดนไปก่อนต้องมาบอกเพื่อนนะระวัง เฮ้ยเห็นนิ่งๆอย่าเข้าไปคุยเลยไม่งั้นไม่ได้ออกมานะหรือ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับก็บุคลิกว่าประมาณนี้ครับถามว่ากั้นเสน่ห์ผมว่า บางทีเนี่ยผมเห็นเลขประมาณนี้ให้5 ให้9ส่วนใหญ่เราจะต้องไปได้ฟังว่าเอ้ยมันต้องกั้นเสน่ห์ มันก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบสไตล์นี้มันก็ดูสนุกตลกดีอะไรเงี้ยเขาคิดเป็นเรื่องตลกนะแต่บางคนก็แบบรำคาญอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่า มันก็แล้วแต่คนชอบอะสไตล์มันก็ต่างกันนะ อาจเสน่ห์อาจจะแบบอยู่ที่ว่าการที่แบบว่าเอ้ยวางตัวดีนะแต่ถ้าจะให้คุยได้คุยอะไรก็คุยได้อะไรเงี้ยบางคนก็ชอบแบบอย่างเงี้ย ข้างหน้าไม่กระโตกกระตากวางตัวนิ่งๆเรียบๆแต่งตัวเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ อาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะนี่คือหน้ากับหลังนะครับของเลขกลุ่มนี้นะครับก็ลองไปเปรียบเทียบของตัวเองดูว่าใช่ไหมนะ เรื่องต่อไปเรื่องเสริมครับเรื่องของการเงินเรื่องแรกนะครับเป็นคนที่ ขยันในการหาอยู่พอสมควรแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรหมายถึงว่าการเงินที่เขามองว่าจะต้องได้หรืออะไรยังไงถ้ามันไม่ได้เขาก็จะไม่ค่อยเสี่ยงนะไม่ค่อยเสี่ยงจะอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดการหมายถึงมีเงินแล้วจะจัดการการเงินยังไงผมว่าเขาก็จะจัดการดีนะ ในระดับหนึ่งนะครับ ภาพรวมดีกว่าภาพรวมเต็ม10เนี่ยผมให้สัก7แล้วกันประมาณนี้ก็เลยครึ่งมาเยอะครับ7เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่แค่มันกลางๆในลักษณะของเชิงบวกแค่นั้นเอง นะครับก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่คือถ้าขยันมากๆคนที่ทำงานแบบลักษณะแบบนี้ คิดตลอดเพื่อจะให้ทำอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์เนี่ยโอเคนะครับเงินก็ไปผนวกกับการทำงานนะ ก็ถือว่าการเงินในระดับที่พอใช้ได้ครับพอใช้ได้นะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องความรักนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเสน่ห์เขามันไม่ได้ดึงดูดเรื่องของบุคลิกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราชอบสไตล์แบบ ไม่ต้องอะไรมากเฉยๆเรียบๆคุยกันอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดสไตล์แบบข้างนอกนิ่งข้างในเร็วอะไรพวกนี้นี่อาจชอบสไตล์แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะแบบ ซ่อนนะเป็นเสน่ห์แบบซ่อนรูปอะไรเงี้ยพอได้คุยกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย คือบางคนก็อาจจะชอบสไตล์นี้ชีวิตมันดูมีสีสันดี อันนี้ผมครูเอกมองให้มันเป็นเชิงบวกไงบางคนก็แบบเอ๊ะโอ้โหแย่เลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่แย่นะสำหรับครูเอกมันก็แบบแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน คือถ้าจะไปเปรียบเทียบกับกลุ่มที่เป็นเลขสายเสน่ห์อ่อนโยนอ่อนหวานดูแลดีคุยอะไรเนี่ยไม่ใช่ อันนี้เขานิ่งๆแต่เมื่อเราคุยก็ยาวอะไรพวกนี้เป็นอาการแบบนั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเราชอบบุคลิกกันแบบนี้ไหมถ้าสมมติเราใช้เบอร์นี้เองแล้วเราไปเรื่องของความรักคุณชอบสไตล์ที่คุณเป็นไหม ถ้าคุณชอบสไตล์แบบนี้คือไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครหรอกแต่เมื่อไหร่ที่เปิดใจไปแล้วและอยากจะคุยอยากจะอะไรก็คือมันต้องคลิกกันไงว่าเอ้ย คุยได้นะอะไรพวกเนี้ยเป็นเรื่องเดียวกันนะฉันพูดเร็วนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบฟังไม่ทันก็เราก็ไม่ได้คลิกกันอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องของความรักเนาะอาจจะไม่โดดเด่นนะแต่ก็แล้วแต่ว่าคนชอบยังไงนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวนะครับเพราะพูดตรงเลยว่าเป็นการอัดคลิปนะไม่ได้มีการแวะมองอะไรนู่นนี่นั่นก็คุยยาวอย่างเดียวเลย ก็ลองมองดูว่าตอบโจทย์ตัวเองไหมนะครับว่าเลขกลุ่มนี้ฉันชอบสไตล์นี้สไตล์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทาง Channel YouTube ทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับพบกันในคลิปถัดไปนะครับใครอยากได้คลิปอะไรขอเข้ามาครับตอนนี้คิวไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ14 เดือนครับ <laughs> ประมาณเกือบ400อ่ะ400เลยล่ะ400คิวนะครับแต่ก็ทำทุกวันเนี่ยครับพอทำทุกวันมันก็มาเรื่อยๆไม่เป็นไรครับเราก็ได้ฟังรีวิวเลขที่มันดูแตกต่างขยับตำแหน่งเดียวผมก็อ่านไม่เหมือนกันแล้วนะ เพราะนั้นก็ ถ้าใครสนใจนะครับก็ขอเข้ามาได้หรือถ้าเกิดว่า ขอเข้ามาแล้วมันไปซ้ำกับคนอื่นอย่างเงี้ย เราก็รออาจจะเป็นโชคดีของเราก็ได้นะครับตั้ง300กว่ากลุ่มอ่ะมันก็อาจจะมีซ้ำกันบ้างเนาะ <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ